ดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับนี่นะครับบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับตอนนี้นะครับ มิดจีรีพี่น้องนะครับ ก็เหลือแค่นี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ นี่ นี่ไฟก็มิบมิบมับมับอยู่นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะ อืม มันเป็นอะไรเนาะ พอดีลายตานะพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่คือซอยอะไรเนาะนี่ซอยเศรษฐีเพิ่นว่า นี่นะครับนายโพธินะครับ
โอ้ช่างตั้มมาหาคลิปได้มื้อนี้เนาะ
อืม <laughs> นี่นะครับบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับมาดูนะครับ อันนี้ก็มอไซค์นะครับเพิ่งมานะครับนานๆนะครับ ผ่านมาที่นะครับ อันนี้ช่องใครเนาะนี่นะครับ โอ้
อ้าวนึกว่าผู้ใด
หมวดฟูนเดอร์นะครับ เอฟ ซี
เออนะครับหมวดปืนเด้อ
นี่นะครับ ไลฟ์สดอยู่นะครับเอฟ
นะครับนะครับ
ซี นี่นะครับ ลุงก็ไปอะไรเนาะอ่ะ
ไปกินนี่ล่ะ
พ่อพ่ออ่าลุงไปไหนวันนี้เนี่ย
ไป อ่าไปกินหมูกระทะ
โอ้หมูกระทะหมากระทุหมูกระทะ
กับเออกับชัยชาแนล
โอ้กับไซชาแนล
อืม
ลุงก็ชวนอยู่แต่ไม่ได้ไปผมเหนื่อย
อืม อืม
ขี้เกียจขับรถมาเนาะพวก
อืมอันนี้ก็ชวนอยู่
เมื่อยเมื่อย อืม
ว่าจะไปโอ้ ติดเครื่องรถ
เหนื่อยคิดง้อ
โอ้ไม่ไปละวะ
ขึ้นง้อขับรถข่อยนะเนาะพวก
อืม เออแม่นนี่ดอก
อยู่นี่ละ คือได้กินดูอยู่หมูกระทะฉันเนาะ <laughs> เมื่อยนะขับรถมายังมันง่วงนอน นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดโอ้เงียบพี่น้องเอ้ยนะครับนี่
เดินไประบบด้านหลัง
ตอนนี้นะครับฮะ
กระต๊อบอยู่นะ
ด้านหลัง ด้านหลังฮะ
อืมศาลาพักใจนะ
อ๋อ เออ
อืม ชานนี้ว่า
เดี๋ยวจะไปเดินดูด้านหลังด้วยนะครับเอฟ
อืม
ซี
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่มื้อนี้
ไม่ได้ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เอฟ ซี เด้อนะครับ นี่ มาดูนะครับบรรยากาศยามค่ำคืนมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะครับมาดูกันนะครับ นี่นะครับผมก็เดินรอบๆให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับ นี่ครับมาดูกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับเราก็เดินอ้อมนะครับ เอฟ ซี มาดูนะครับ อืม เดินไปนะครับนะ รอบลานองค์ปู่นะครับ เอฟ ซี
คุณพิมพ์อาจจะนะครับก็สวัสดีค่ะนะครับครับสวัสดีครับนะครับบางออนเอ็นเอสนะครับก็บางออนเอ็น
มาดูกันนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ
หัวใจโบสีแดงให้กำลังใจมานะครับ ก็อยู่เก้าท่านนะครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี
ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บรรยากาศโดยรอบนะครับ เราก็จะเดินลงไปด้านหลังนะครับ เอฟ ซี เราต้องดูนะครับ ว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้กระต๊อบนะครับ เอฟ ซี ก็จะมาเดินลงไปด้านล่างนะครับ เอฟ ซี ด้านหลังบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นลำห้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ เอฟ ซี นะครับ มาดูนะครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับรั้วนะครับ ด้านหลังนะครับ มีเสียงหมาหงหมาเห่าหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี มาดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ไฟก็สว่างไสวนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ยังไม่มีนายโพธิก็เดินเลาะอยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีพี่เฟื่องนะครับ พี่เฟื่องนายโพธิ น้องก้าวนะครับ ก็จะเงียบหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็มาเดินเลาะดูนะครับ ด้านหลังนะครับ เอฟ ซี ว่ามีอะไร ไม่มีนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับกำแพงด้านหลังบ้านลุงนะครับ บ้านพี่ชัยนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ เดินรอบๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ ผมก็ได้เดินดูรอบๆแล้วนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ บ้านพี่ชัยนะครับ ผมก็จะพา เอฟ ซี เดินดูนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับผมก็เดินดูให้เรียบร้อยนะครับ สว่างไสวนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผมก็พาเดินดูนะครับ เอฟ ซี ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านพี่หนึ่งเมเดนะครับ เอฟ ซี นะครับส่วนบ้านป้าโซก็พากันนอนหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี อีกหน่อยผมก็จะเข้าไปอาบน้ำนอนนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ไปกันหมดนะครับ เอฟ ซี เงียบ เดินด้านหลังแล้วมาดูด้านหน้าต่อ นี่นะครับ บ้านพี่หนึ่งนะครับ ก็ปิดร้านปิดช่องกันหมดนะครับ เข้าบ้าน นี่นะครับ เอฟ ซี ขออนุญาตลงคลิปนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน